สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้เรามาพร้อม
วันนี้เรามาพร้อมกับลุคใหม่ลุคใหม่ ลุคใหม่ปกติคนคนเคยเห็นแต่สองขาวันนี้มาขาเดียวครับ
เออมันเกิดยังไงขึ้นอะต้ามันเป็นอะไร
คือผมไปเตะบอลมาเมื่อคืนเลยเมื่อคืนไปเตะบอลมาแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับก็คือแบบคือฟอร์มกำลังมาก็คือแบบ เล่นเล่นอยู่มันและมันและนัดแรกผ่านไปก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรนัดที่สองลงไปเสร็จปุ๊บ ก็วิ่งจะไปแย่งบอลเขาไงวิ่งไปแบบ sprint ด้วยความเร็วปุ๊บวิ่งไปเสร็จปุ๊บ ดันพลาดเอาขาขวาไปเหยียบสตาร์ทพี่เขา แล้วทีนี้มันฝนตกแล้วมันก็ลื่นแล้วก็พลิก แล้วก็ล้มลงไปครับตอนแรกพี่เขาก็มามาช่วยแบบโอเคไหมโอเคไหมตอนแรกนึกว่าไม่เป็นไรมากผมก็โอเคพี่โอเคโอเคอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นก็คือแบบปวดมากลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ มีพี่ช่วยพยุงไปข้างสนามแล้วยังดีที่ โรงพยาบาลมันอยู่ด้านหลังพอดีด้านหลังสนามอะไรเงี้ย ก็เลยต้องเดินไป แบกพยุงกันอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็เดินไปเดินไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ ไปเอ็กซเรย์ก็คือยังดีที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นที่กระดูกครับถ้าเป็นกระดูกก็น่าจะ เลื่อนถ่ายเรื่องนี้ด้วยใช่เพราะว่าน่าจะไม่ไหวเลยน่าจะหกเดือนอะไรเงี้ยแต่ยังดีที่เป็นเอ็น ก็ยังโชคดีแหละในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีใช่
ยังเบา
ใช่ใช่ก็ถือว่ามันมันมันเบาสุดละคุณหมอก็ยังบอกว่าเออโชคโชคดีนะที่เป็นแค่นี้อะไรเงี้ย
อันนี้คือแบบว่าแบบเขาเรียกว่าหนักสุดตั้งแต่ตอนเล่นบอลเลย
ใช่ปกติก็เคยแบบล้มเป็นแผลถลอกอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆไม่ไม่เคยเป็นหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยครับใช่
อันนี้คือหมอให้รักษาพักพักพักนานไหมคะ
อ่าหมอก็บอกว่าจริงๆอ่ะวันเนี้ยผมก็ถามคุณหมอว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้ผมมีงานอะไรเงี้ยสามารถอ่าไปไปได้ไหมเดินได้ไหมอะไรเงี้ยหมอก็บอกว่า จริงๆก็ไม่อยากให้เดินจริงๆไม่อยากให้เดินแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ก็ได้แต่ก็ต้องต้องเดินให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ แล้วหมอก็บอกว่าอาทิตย์หนึงอ่ะน่าน่าจะเดินได้ปกติแล้วแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังแบบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยใช่
อันนี้แค่วันแรกมันมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตต้าเยอะไหม
โหยเยอะนะครับก็เมื่อวานกลับไปบ้านอะไรเงี้ยจะอาบน้ำอ่ะก็คือต้องเอาเก้าอี้ไปนั่งอาบอะไรเงี้ยแล้วก็จะโหใส่ชุดอะไรยากมากแล้วก็ จะเดินไปเข้าห้องน้ำทีนึงจะลุกเวลานอนอะไรเงี้ยครับก็คือต้องนอนหันหันหน้าหันด้านนี้แล้วก็หันเท้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็เอาน้ำแข็งประคบแล้วก็ต้องนอนอยู่ท่านั้นนะครับแล้วก็นอนมาอะไรเงี้ย
อะไรใหม่ๆในชีวิต
ใช่ ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ดีใช่ทำให้เราระวังมากขึ้น
ตอนนี้ต้าอายุ
อ่าปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับพฤศจิใช่
อืม
ฟาดคอฟาดคอฟาดคอใช่ใช่ใช่
มีเรื่องดีๆตามมา เช่น
พี่นาค5ชัวร์ใช่ครับพี่ ก็พี่นาคห้าเหรอครับก็เป็นผมว่าเนื้อเรื่องภาคนี้มันมันค่อนข้างจะต่างจากภาคหนึ่งถึงสี่อะไรเงี้ย ผมว่าภาคนี้มันจะเน้นที่ความสัมพันธ์มากกว่าความสัมพันธ์ครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวทางสายเลือดเลยหรือว่านอกสายเลือดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมี รสชาติมากขึ้นใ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 นเรื่องนี้แล้วก็น่าสนใจมากครับใช่
ถึงตัวละครที่ต้าเล่นมันจะเติบโต
ใช่ผมว่าทุกคนก็น่าจะเอ่อเห็นจากทุกภาคอ่ะอย่างภาคหนึ่งผมอายุสิบสามสิบสี่เองอันนี้ผ่านมาแปดปีแล้วอะไรเงี้ยก็มันก็โตโตตามพี่นาคเนี่ยแหละ ภาคหนึ่งก็เป็นเณรน้อยสองสามเณรน้อยก็โตมาเรื่อยๆสามก็เริ่มโตมาสี่ก็สึกมาอะไรเงี้ยห้าก็เหมือน ก็ก็ก็สึกมาได้สักพักแล้วอะไรเงี้ยครับใช่แต่มันก็จะเล่าย้อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่
มันมีแบบทีมใหม่ๆเข้ามาร่วมตัวเยอะเลย
ใช่เยอะเลยเยอะเลยก็มันทำให้ตัวเนื้อเรื่องน่าสนใจขึ้นแล้วก็มีมีอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
ต้าที่แบบว่าอยู่ตั้งแต่พี่นาคหนึ่งทุกความสำเร็จถึงพี่นาคห้าเราภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจนะดีใจดีใจ เหมือนเราเราเราโตมากับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ หนังมีคนชื่นชอบเยอะมีคนรอติดตามอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ผมลงอะไรก็จะมีคนถามเอ้ยพี่นาคห้ามาหรือยังรอพี่นาคอยู่อะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เอ่อรับเล่นในเรื่องนี้ครับใช่
เหมือนเป็นภาพจำของพี่นาค
ใช่ใช่ใช่ก็คนน่าจะจำตั้งแต่เป็นเณรตัวเล็กๆใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างต้ากับเส้นทางการทำงาน
ก็ ก็ดีครับตอนนี้ก็ กำลังจะปิดกล้องซีรีส์แล้วเหลือเหลือคิวเดียวแล้วก็มาเปิดพี่นาค เดือนนี้ก็รู้สึกโอเคนะก็ก็ไปไปไปได้ดีครับปีหน้าก็น่าจะได้ดูสองเรื่อง ใช่น่าจะประมาณสองเรื่องครับใช่ถ้าถ้าถ้ายังนะยังนะอ่าใช่ใช่ใช่แต่ถ้าได้ดูแน่นอนก็คือสองเรื่องครับปีหน้าใช่
เป็นยังไงบ้างมันหมายถึงว่าเรามี passion ยังไงเรามีแบบเติบโต
อืม ก็อ่ามีมี passion ยังไงผมรู้สึกว่ามันมันมันสนุกทุกครั้งที่ ได้รับอ่าซีรีส์หรือหนังหรืออะไรก็แล้วแต่มาใหม่เพราะมันเป็น character ที่เราเราเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนอ่ะอย่างเรื่องเนี้ยคือ character มันก็เป็นน็อตก็จริงแต่มันมีความท้าทายเพิ่มขึ้นก็คือโตขึ้นแล้วก็ภาคนี้มันมีอะไรซ้อนเยอะมากมันมีรายละเอียดเยอะมากอะไรเงี้ยทำทำให้เราต้องทำการบ้านดีๆครับใช่แล้วก็อย่างซีรีส์ที่ผมกำลังจะปิดกล้องอ่าฝนล้านฤดู อ่าหน้าน้ำก็เป็นเด็กเกเรคนนึงอะไรเงี้ยอ่าติดยา บูลลี่เพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ท้าทายดีเพราะว่าเราจะเล่นยังไงให้ให้ให้มันสมบทบาทสมจริงอะไรเงี้ยใช่ครับ
มันค้นพบอะไรใหม่ๆในแต่ละเรื่องแต่ละ
ใช่ผมรู้สึกว่ามันอ่าเล่นแต่ละเรื่องอ่ะมันก็จะได้เทคนิค trick แต่ละแต่ละอย่างมามามาพร้อมกันอะไรเงี้ยใช่
เหมือนภาพในวงการเราชัดเจนแบบว่าเรา อยากทำอะไรเราอยากอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืมผมว่ามันมันชัดขึ้นนะตอนนี้ผมเรียนเอ่อปีสี่แล้วกำลังจะทำ thesis อะไรเงี้ย ภาพยนตร์ผมก็ลองลองทำเป็นเอ่อกำกับดูใช่กำกับแล้วก็เขียนบทอะไรเงี้ยครับน่าจะ เปิดกล้องต้นต้นปีหน้าใช่แต่ตอนนี้เขียนบทเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่
happy ไหม
happy นะ
มันลงตัวไหมทุกอย่างการเรียน
ลงตัวนะครับใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันมันมันควบคู่กันไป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 ด้วยดีอะไรเงี้ยอย่างผมเล่นเล่นเล่นภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็ได้โอเคเรารู้จักเบื้องหน้ามาพอสมควรแล้วแต่เรายังไม่รู้จักเบื้องหลังว่าเบื้องหลังเขาทำอะไรกันบ้าง process ในการทำหลังบ้านเขาเป็นไงกันบ้างตอนนี้เราก็ได้ได้รู้อะไรมากขึ้นเลยครับใช่
มันมีเป้าหมายไหมว่าแบบเราอยากไปทำงานแบบอยากเป็นผู้กำกับเลยไหมในอนาคต
จริงๆก็อยากนะถ้าถามว่าอยากเป็นผู้กำกับไหมก็ก็อยากแต่ก็ต้อง ดูไปก่อนว่าว่าว่าอนาคตจะเป็นไงก็ยังยังยังพูดไม่ได้ครับใช่
เรื่องเพลงอะคะ
เพลงเหรอครับเพลงก็ทำเรื่อยๆตอนเนี้ยก็เหมือนเสพเสพอะไร ไม่ไม่ไม่ใช่เสพยานะครับไม่ใช่อ่าเสพเสพอ่าผลงานเพลงที่ต่างออกไป ก็คือตอนนี้จะหันมาทำเป็นพวก อาร์ แอนด์ บี แปดสิบ อาร์ แอนด์ บี อะไรพวกนั้นมากกว่า City Pop อะไรพวกเนี้ยเพราะว่า เดี๋ยวนี้แบบผมชอบอินกับเพลงพวก อาร์ แอนด์ บี ยุคเก่าพวก Boyz ทู Men พวกอะไรพวกเนี้ย Brian อะไรเงี้ย ไม่ไม่ใช่ My Name is Brian นะเออแต่อันนั้นก็ฟังใช่ ก็รู้สึกว่าอินอินแนวแนวเก่าๆมากกว่าช่วงนี้ก็เลยจะหาอะไรใหม่ๆทำดูอะไรเงี้ยครับใช่
มันเป็นจุดประกายการอินแนวเก่ามาเลย
อืม
เอาเพราะก่อนต้าก็เป็นผลิตเพลง
จริง ใช่ใช่ใช่จริงๆแต่ก่อนผมฟังก็คือแบบฮิปฮอป trap อะไรไปเลยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า มันฟังมาจนแบบเยอะมากแล้วอ่ะเยอะเยอะมากแล้วแล้วก็ พอมาเปลี่ยนแนวเพลงได้ได้ฟังเพลง เก่าๆอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่ามันมันมีเสน่ห์แล้วสมัยนั้นเขาเก่งมากเพราะว่าเขาไม่ได้มีเครื่อง mix แบบเราสมัยนี้ที่อัดในแล็ปท็อปอัดในอะไรที่อาจเอ้ย อันนี้เอ้ย เอ่อโน้ตนี้เพี้ยนดึงดึงดึงโน้ตได้อะไรเงี้ยคือสมัยนั้นคือเข้า track เดียวยาวแล้วก็ใน compress ในเอ่อในในเครื่องอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันต้องมีความสามารถจริงๆแล้วก็มันมีเสน่ห์ของมันอยู่ในเพลงครับใช่
มีเพลงที่แบบ pop up ขึ้นมาไหมตอนเนี้ยที่อยากจะแนะนำให้แบบว่า
ให้ฟังเหรอ อ่าเยอะเลยครับอ่า Song for Mama ของ Boyz ทู Men แล้วก็ Song อะไรสักอย่างของ Mama เนี่ยแล้วก็ Bended Knees ของ Boys Boyz ทู Men เหมือนกันแล้วก็เอ่อ อะไรดี ประมาณนี้เลยกันประมาณนี้เลยกัน
เอาเพลงแรกมันสนุกยังไงมันแบบมาอยู่ในใจของต้าได้ยังไงมีความหมาย
ที่แนะนำเหรอครับเออก็เออมันมันเป็นการ Boyz ทู Men อ่ะมันเป็นวงสี่คนครับใช่แล้วก็เหมือนเขาเป็น อาร์ แอนด์ บี ตั้งแต่ยุคแบบ แปดสิบ เจ็ดสิบ เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ มันมีเสน่ห์ของมันคือ อาร์ แอนด์ บี อ่ะมันจะไม่เหมือนแนวเพลงอื่นมันจะมีการเล่นโน้ตเล่นเล่นคำอะไรเงี้ยแล้วก็การการการร้องการแต่งการ อ่าเมโลดี้อะไรมันมันจะคนละแบบอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่ามันไพเราะดีแล้วก็มัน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 กินใจดีผมว่าใช่
ก็เลยอยากให้แฟนๆได้ลองดู
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วเพลงก็จะมาเป็นแนวนี้ไหมหลังๆจากเนี้ย
โอ้ยเยอะเลยผมทำไว้เต็มเลยครับตอนนี้ใช่แนวนี้คือเต็มเยอะมากแต่ยังไม่ได้ปล่อยอะไรเงี้ยรอรอ รออะไรมันไอ้นี่ก่อนเพราะว่าบางเพลงก็ยังเป็นแค่ demo อยู่บางเพลงก็ master แล้วอะไรเงี้ยใช่
คิดว่าแฟนๆจะชอบไหม
แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเลย
ทุกเพลงที่เราทำ
ทุกเพลงชัวร์
เออ
แน่นอนแน่นอนครับ
มันมัน happy ไหมที่แบบว่าอ่ะสมมติว่าเขาอาจจะไม่ได้ฟังแนวนี้ตั้งแต่แรกแต่เขามาฟังเพราะต้าแล้วเขาแบบถูกใจเพราะต้า
อืม ผมว่าจริงๆอ่ะแนวเนี่ยมัน มัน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 ค่อนข้างลึกซึ้งนะถ้าอ่ะอันเนี้ยผมฟังของต่างประเทศใช่ไหมแต่ถ้าเราเอามา adapt เป็นของไทยอ่ะเป็นเมโลดี้ไทยหน่อยเป็นคำไทยผมว่ามันก็ฟังง่ายอยู่ใช่
เตรียมเจอเลย
ช่วงมันมันจริงๆมันก็คล้ายเพลงเก่าๆผมเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วแต่แค่มันเป็น city pop อะไรเงี้ยใช่มันก็คนละแบบแต่ก็มีกลิ่นเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ครับ เร็วๆนี้ไหม อาจจะยังอาจจะยังเพราะว่า
ทำไมได้นั่งสัมภาษณ์คนเดียวงง
<laughs> เพราะว่าอ่าอะไรอะไรยัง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 ไม่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าอยากทำออกมาให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับใช่
ก็รอดูต่อไป
ชัวร์ครับใช่
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถามเจอแฟนคลับยังหนาแน่นยังน่ารักเหมือน
ยังน่ารักเหมือนเดิมยังน่ารักเหมือนเดิมก็ เมื่อวานอ่าลง story ไปไอที่นอนอยู่โรงพยาบาลก็ทักมาถามกันเต็มเลยก็น่ารักกันมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไร chill มาก chill มากใช่ก็น่ารักน่ารักครับอันนี้ก็คือ เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเหมือนรู้ใจกันแล้วใช่
มันมันทัดใจไหมกับการที่เราเป็นคนสำคัญของ ใครสัก
มันดีใจนะมัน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  touch นะครับใช่ก็รู้สึกรู้สึกดีใจอ่ะเพราะว่าเราเราอยู่ด้วยกันมาก็นานแล้วอ่ะบางคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ ชาติที่แล้วอะไรเงี้ยนะ อ๋ออาจจะยังนะโอเคใช่แต่แต่ก็อยู่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เหมือนรู้จักกันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ก็มีความสุขครับเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วใช่
อยาก อยาก
อยากบอกอะไรเหรอก็อ่าเดี๋ยวชาติหน้าเจอกันอีกครับใช่ <laughs>
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
โอเค โอเคค่ะ